ตะเด แอดเชื่อว่าคนดูหลายๆคนคงเคยดู Netflix กันถูกไหมและ 3 อันดับ top list ซีรีส์ใน Netflix ของเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบซีรีส์ไหนมากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยสำหรับแอดแล้วก็อันดับ 3 Stranger Things 2 30 Reasons Why
May I have your attention, please?
และ 1 Hugh
See you soon, neighbor.
แล้วของเพื่อนๆล่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ แน่นอนละสำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์ก็จะรู้กันดีว่าโปรดิวเซอร์หรือผู้กำกับจะชอบใส่กิมมิคหรือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนยังไม่รู้มาก่อน หรือหลายๆคนยังไม่ทันสังเกต ซึ่งซีรีส์ที่แอดจะกล่าวไป ไม่ได้เป็นแค่ซีรีส์ใน Netflix อย่างเดียว ยังเป็นซีรีส์ดังๆต่างๆ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่ากับ 7 ความลับที่ถูกซ่อนในซีรีส์ดัง ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย 7. ซีรีส์เรื่อง Breaking Bad ในฉากหนึ่งคุณจะเห็นว่าแฮงค์ถือแก้วน้ำด้วยความระมัดระวัง โดยใช้นิ้วจับที่ฝาเพื่อไม่ให้ลบลายนิ้วมือของกัสฟริงส์แน่นอนละว่าการอยากจะได้ลายนิ้วมือของใครสักคน เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ซึ่งแน่นอนผู้กำกับก็ได้เล็งเห็นจุดๆนั้นก็เลยใส่ในฉากนี้นั่นเอง 6. The Walking Dead แหม่เรียกได้ว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์โปรดของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ ซึ่งเป็นแฟนของ Walking Dead เคยรู้หรือเปล่าล่ะว่าโทนสีในการเปิดเรื่องหรือ intro ของเรื่องในแต่ละซีซั่นเนี่ยก็จะดูเข้มข้นไปเรื่อยๆ โดยจากซีซั่นแรกก็จะเป็น intro แบบปกติ แต่ซีซั่น2 3 4 5 6 7 8 มันคือเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนถึงซีซั่น9 มันจะมีสีสันขึ้นมาเป็นพิเศษ เหมือนจะสื่ออะไรสักอย่างในตัวเรื่องนั้นนะนะ 5. ซีรีส์เรื่อง Friends โดยในอพาร์ตเมนต์ของโจอี้และแชนเลอร์มีไมโครเวฟอยู่ถึง 2 ตัวเลยทีเดียว เนื่องจากโจอี้เขาชอบกินมากๆ เขาอาจจะอยากอุ่นอาหารพร้อมกันถึง 2 ครั้ง หรือไม่ก็เป็นความกวนๆของผู้กำกับแล้วแหละ 4. The Stranger Things แหม่เรียกได้ว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์โปรดของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ แต่คุณเคยสังเกตเครื่องแบบของจิมหรือเปล่าล่ะ ว่ามันเหมือนกับเครื่องแบบของมาร์ตินโบดี้นายอำเภอจากภาพยนตร์เรื่อง Jaws ในปี 1980 ซึ่งเนื้อเรื่องของ The Stranger Things เกิดขึ้นในยุค 80 นั่นเอง 3. The Crown สำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์แนวจักรจักรวงวงน่าจะชอบซีรีส์นี้มากๆเลยแหละ โดยคุณเคยสังเกตหรือเปล่าล่ะ ว่าทุกครั้งที่สมเด็จพระราชินีไปเข้าร่วมการสนทนากับนายกรัฐมนตรี หรือการเข้าร่วมประชุมสำคัญ พระองค์จะสวมใส่สร้อยคอไข่มุก และสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2ตัวจริง ก็มีสร้อยคอแบบนี้อยู่จริงๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพระองค์จะสวมถึง3เส้น เรียกได้ว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่ผู้กำกับใส่ใจทุกรายละเอียดนะ 2. Sherlock Holmes สำหรับใครที่เป็นแฟนๆของการสืบสวนสอบสวน เรียกได้ว่าคงชื่นชอบซีรีส์นี้ไม่มากก็น้อย และหนึ่งในนั้นแอดก็ชื่นชอบเหมือนกัน โดยคุณเคยสังเกตหรือเปล่าล่ะว่าซีรีส์ Sherlock Holmes ตัวละครอย่างดร.จอห์น วอตสันพิมพ์ข้อความลงบล็อกของเขาโดยใช้เพียงนิ้ว2นิ้วเท่านั้น นั่นเป็นการอ้างอิงถึงเทคนิคการพิมพ์ในสมัยวิกตอเรียที่มีเครื่องพิมพ์ดีดแบบดั้งเดิมนะแม่เรียกได้ว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆเรื่องนี้เขาไม่พลาดจริงๆเลยแหละ
This is your living, Sherlock, not 240 different types of tobacco ash.
243.
1. Game of Thrones นักรบเผ่าโดทากิ ทุกคนจะไว้ผมยาวและเปียผมเป็นของตัวเอง ถ้าพวกเขาแพ้การต่อสู้ เขาจะตัดผมทิ้งไปเลย แต่ถ้าหากเขาชนะ เขาจะเปียผมเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเปียมากเท่าไหร่ นั่นก็หมายความว่าคนนั้นแข็งแรงเป็นนักรบที่แข็งแกร่งสุดๆ และคุณรู้หรือเปล่าล่ะว่าราชินีของเผ่าโดทากิ เธอเริ่มถักผมตั้งแต่ขึ้นเป็นราชินี และยิ่งเธอได้รับชัยชนะมากเท่าไหร่ ผมเปียของเธอก็ดูมากยิ่งขึ้น ซับซ้อนยิ่งขึ้น และในตอนท้ายของซีรีส์คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าผมเปียของเธอเนี่ยโคตรที่จะซับซ้อนเลยทีเดียว ถูกไหมนั่นก็หมายความว่า เธอได้รับชัยชนะมาโดยตลอดหันนะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่ในซีรีส์ อย่างไรก็ตามอย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆได้รับรู้ด้วยล่ะ ถ้าอยากจะสนับสนุนแอดให้มีคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งลิงๆให้ SPY ด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ